สวัสดีนักเรียนสุขสำราญที่น่ารักทุกคน สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์นี้มีอะไรจะเกิดขึ้นครับที่ประเทศไทยของเรา มีอะไรครับ เลือกตั้งเนาะเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับซึ่งปีนี้ก็จะมีการเลือกตั้งที่ซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามีใบเลือกตั้งตั้งสามใบ มีใบอะไรบ้างเชื่อว่าจะมีคนงงๆอยู่ใช่ไหมครับมีคนงงๆอยู่เพราะว่ามันมีทั้งสามใบอ่ะมีอะไรบ้างเราจะได้เอาความรู้นี้เราอาจจะยังอายุไม่ถึงนะ อาจจะยังอายุไม่ถึงแต่ว่าเราไปบอกพี่ๆพี่ๆลุงป้านะอาปู่ย่าตายายพ่อแม่ได้ นะครับดูดูคนงงคนงงอยู่ตรงนั้นดูดูดูเขากำลังจะเดินมาใช้สิทธิ์มาซิมาซิ มาซิมาซินะครับ ดูว่าสมมุติว่าพี่พึ่งเป็น พ่อแม่ลุงป้าน้าอาของพวกเราดูว่าจะใช้สิทธิ์ยังไงนะครับก่อนอื่นต้องมีบัตรประชาชนหนึ่งใบ หนึ่งอัน นะครับแล้วก็มีจะได้บัตร มีบัตรสามสีด้วยกันดูว่าสีแรกครับสีแรก สีเขียวสีเขียวใช้ทำอะไร
สีเขียวเลือกคน
เลือกคนนะครับสีเขียวเลือกคนที่รัก ต่อไปสีชมพู สีชมพูเลือกอะไร เลือกพรรคที่ชอบเลือกพรรคที่ชอบ นะครับแล้วมีอีกอันนึงเพิ่มขึ้นมาก็คือสีเหลืองครับสำคัญมากๆ
ลงประชามตินะคะ เห็นชอบการสร้างรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ค่ะ
อ่าลงประชามติเราจะทำจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่เห็นด้วยหรือไม่ถ้าเห็นชอบก็การเห็นชอบนะครับโอเคเสร็จแล้วพี่พึ่งได้บัตรสามอันพร้อม บัตรประจำตัวประชาชนเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมกาเสร็จแล้วไหมมีคนในใจแล้วใช่ไหมครับอยู่มอไหนครับ เอา เอาเลือกคนที่รักครับเลือกคนที่รักเลือกเสร็จแล้วหย่อนลงไป แน่ใจนะแน่ใจแล้วโอเคหย่อนไปแล้วต่อไปเลือกพรรคที่ชอบครับสี สีอะไรครับ สีชมพูนะสีชมพูครับอ่าหย่อนลงไปครับ พรรคไหนครับพรรคที่จะร้อง เออแต่จริงๆไม่มี และสุดท้ายสำคัญมากๆครับก็คือสีเหลือง นะครับการเห็นชอบ ลงประชามตินะครับแล้วก็หย่อนลงไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เท่านี้นะครับขอให้พ่อแม่ลุงป้านะอาปู่ย่าตายายไปใช้สิทธิ์นะครับเรามีหน้าที่ไปประชาสัมพันธ์เราอายุยังไม่ถึงไปประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเลยไปใช้สิทธิ์รณรงค์เลือกตั้งช่วยกันเพื่อประเทศไทยที่ดีขึ้นนะครับวันที่วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่เท่าไหร่นะ วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ เป็นการเลือกตั้งใหญ่ระดับประเทศ ส่วนวันเลือกตั้งของเราสภานักเรียนจะมาแจ้งอีกทีนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้เรามีผู้สมัครแล้ว สองเบอร์ด้วยกัน เดี๋ยววันจันทร์เจอแน่ๆ เจอแน่ๆว่าพี่เขาอยู่พรรคชื่ออะไร เบอร์อะไร มีใครบ้างสำหรับวันนี้ทีมงานสภานักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ